โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนท่าทางใหม่นะครับที่หลุดออกมาในในส่วน ไอ จี เซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับวันนี้จะพามารีวิวทุกอย่างเลยนะครับหลายคนก็เห็นท่าทางบางท่าทางเนี่ยเห็นใน TikTok พี่ไปแล้วนะครับพี่ลงไปหนึ่งคลิปนะครับก็จะเป็นท่าทางวอเอเอ โอเคนั่นแหละนะครับเป็นท่าทางนั่นแหละนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่พามารีวิวคลิปเต็มเลยนะครับใครที่ตามมาจาก TikTok อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนท่าทางใหม่นั่นเองนะครับแต่แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับตู้สุ่มแปดทีการันตีความเกลือเฮ้ยการันตีไอเทม <laughs> การันตีความเกลือดูครับเริ่มต้นที่หนึ่งเพชรครับรอบนี้บอกเลยว่าสุดจัดนะครับหนึ่งเพชรสิบเก้าเพชรสองเก้าเอ้ยยี่สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามเก้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเนี่ยโอ้โหถูกลงกว่าเก่าด้วยเฮ้ยอย่างเวอร์มีชุดผู้ชายนะครับเป็นชุดนี้นี่เลยนะครับผมอ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นชุด World Series นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีท่าทาง World Series ด้วยนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่ <laughs> นะครับเริ่มต้นที่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับโอ้โหสุดจัดจัดบอกเลยว่าสุดจัดจัดนะครับมาแต่พี่ขอหนึ่งเพชรถ้าออกนะดวงโคตรดีมาหนึ่งเพชรไปปั๊บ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 เฮ้ยไม่แน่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 โอ้โหนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเกลือจัดเกลือจัดไปสักทีดิอีกสักทีดิสิบเก้าเพชรไปมาเฮ้ยเฮ้ยอือหือตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยได้รองเท้านึกว่าได้ของดีบ้าเอ้ยไปอีกสักหน่อยไปยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าโอ้มันเลยชุดอ่ะตั๋วว่าและโคตรเค็มโอเคประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้มาเจ็ดวันเท่านั้นนะสำหรับตู้สุ่มแปดทีการันตีไอเทมมันเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็มีมาเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับแต่ตอนนี้มาแค่แบนเนอร์นะอ่านะครับก็กิจกรรมนี้จะมาวันที่ยี่สิบสามนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมเก็บโทเค็นนะครับ World Series สีทองนั่นเองนะเป็นพื้นทองนะนะครับนี่ login นะครับเล่นกับเพื่อนนะครับลงเล่นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเก้าสิบนาทีนะครับนี่ได้รับวันละเท่าไหร่วะเนี่ยสอง สี่ หกวันละหกโทเค็นเลยนะครับแล้วก็เอามาแลกตรงนี้นี่เลยนะครับก็จะมีดาบนะครับนี่นะครับดาบปลายตัดนะครับหัวตัดแล้วก็จะมี skin คู่หูน้องเป็ดนะครับผมแล้วก็จะมี skin รถ skin มีดนะครับนี่โคตรเท่ดูดิเอฟเฟกต์แม่อย่างสวยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของอะไรอีกอะ เป็นบัตรสร้างห้องนะครับคราฟแลนด์แล้วก็บัตรสร้างห้องธรรมดานั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบสามเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับรอกันได้เลยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมรวมพลคนชอบเชียร์นั่นเองนะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาพี่ก็รีวิวตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วใครที่อยากดูเนี่ยสามารถไปดูในช่องพี่ คลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับก็สอนเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับในกล่องนี้ก็จะมีให้ลุ้นเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองเป็นกล่องแบบนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยละกันนะครับผมนี่เป็นกล่องอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยกล่อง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  อยู่ไหนอยู่ไหน <coughs> นี่ไงนะครับพี่มีสิบหกกล่องนะแต่พี่ยาเปิดแบบชิวๆละกัน มา ประเดิมกล่องแรกมาหนึ่งหมื่นโอ้โห มันสะดุดให้ลุ้นน่ะ มาสะดุดให้ลุ้นเฉยเลยอะมาขอเป็นแบบว่า สองกล่องแล้วกันไป เอ้ย เหมือนจะออกแต่ไม่ออก มา ขอเป็นสิบเอ้ยสิบสามพะนะ สามกล่องไป เฮ้ย กระตุกเพื่อ กระตุกเพื่อ มาขอห้ากล่องห้ากล่องห้ากล่องไป เฮ้ย มันกระตุกเหมือนแบบให้เราลุ้นน่ะ เอาเหลือไว้กล่องนึงแล้วกัน ปึ๊บอืม อดเลยนะครับส่วนโทเค็นเราเอาไปไหนได้เราก็เอามาเล่นกิจกรรม World Series ตรงนี้ครับผมนี่เห็นปะนี่เห็นไหมนี่เอามาเล่นตรงนี้ได้เห็นไง นี่ไง เอามาเล่นแบบกดรัวๆกดรัวๆครับเพื่อจะเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับส่วนชุดผู้หญิงเนี่ย ที่จะปลดล็อกเนี่ยในเร็วๆนี้เนี่ยก็คือต้องใช้หนึ่งร้อยสิบโทเค็นนะครับพี่ไปดูหาข้อมูลมาละนะครับพี่ดูล่วงหน้าได้นะครับผมนะอ่ะก็คือใช้หนึ่งร้อยสิบโทเค็นนะครับให้น้องๆเหลือโทเค็นไว้ได้เลยนะครับโทเค็นเอ่อ World Series นะครับโทเค็น World Series เหลือไว้ได้เลยนะครับผมต้องใช้หนึ่งร้อยสิบโทเค็นอันนี้เฉพาะชุดนะเฉพาะชุดอย่างอื่นก็ตามนั้นครับผมต้องเหลือไว้นะครับต้องเหลือไว้เยอะๆนะครับพี่แนะนำให้เหลือไว้เยอะๆนะครับอ่ะโอเคโอเคใกล้หมดยังใกล้หมดยังครับไปครับไปเรื่อยๆครับมาหมดยัง ปั๊บเหลือสามอันสุดท้ายนี่ไงเรียบร้อยตอนนี้พี่มีสองร้อยกว่าเลยโอเคนะครับประมาณนี้ทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะเป็นท่าทางอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูท่าทางแรกกันดีกว่านะครับนี่ต้องขอบคุณเครดิตกันด้วยนะครับเครดิตในวิดีโอเลยนะครับนำมาจาก ไอ จี เลยนะครับเรามาดูในส่วนท่าทางแรกกันดีกว่าท่าทางแรกก็จะเป็นท่าเต้นนะครับแล้วก็จะมีแรงข้างบนหัวนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็จะน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นท่าทางรางวัลของแรงก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะมารูปแบบไหนเนาะหรือว่าจะเป็นกิจกรรม top up ครับแต่ว่าถ้ามีรูปแรงมาแบบนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นรางวัลแรงนะครับที่พี่อัปเดตในส่วนเอ่อ Free Fire Advance อ่ะที่เป็นของรางวัลแรงอันนี้ก็เป็นมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็น rank Master หรือ rank Grand วะ <laughs> เออ rank Grand Master Grand อืมช่างมันเถอะนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยอย่างสวยดูดิ <coughs> เนี่ย โหอย่างเท่นะครับอย่างเท่เลยนะส่วนท่าทางที่สองก็จะเป็นเหมือนของ rank สี่ วี สี่ ครับผมนี่ rank สี่ วี สี่ นะดูดูรูปโลโก้ก็รู้แล้วนะครับนี่โคตรเท่ นี่ rank แดงนะครับผม Heroic นะ โหอย่างสวยอะดูดิ ยิงไปที่เหมือนเป็นเกาะนะครับเป็นโล่แล้วก็มียังไงมีอ่า โลโก้ของ rank อยู่นะครับนี่เป็นไงสวยจัดจัด บอกเลยว่าสวยจัดจัดยิ่งเป็นแบบ อ่าโลโก้นะครับโลโก้ rank ของ rank Master rank Grand เนี่ยบอกเลยว่าสีทองโคตรสวยเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่พี่เอาลง TikTok นะครับผมนี่เลยน้องๆหลายคนดูใน TikTok มาแล้วนะก็จะเป็นท่าแบบเออเนี่ยโคตรเท่ ดูดิ โคตรชอบอ่ะพี่โคตรชอบเลยท่าเนี่ยดู ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่ โคตรเท่เป็นท่าเต้นนะครับอย่างเท่ ผู้สาวๆชอบแน่นอนท่าเต้นท่านี้นะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นท่าทางของ Rampage นะครับเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นท่าทางของ Rampage นะครับนี่เป็นท่าถือดาบนะครับผมอย่างเท่เลยดู อืมเท่จัดจัด เนี่ยโหยพี่อยากได้เลยอะท่าทางเนี่ย เนี่ยชักดาบออกมาปุ๊บอืมอย่างเท่ เนี่ย ถ้าจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Rampage ก็เป็นไปได้นะต้องรอดูใน patch หน้านั่นเองนะครับผมสำหรับ Rampage สี่จุดศูนย์ นะครับมา patch หน้านะครับผม แล้วก็อีกท่าทางหนึ่ง <laughs> คนหาท่าทางอ่ะเนี่ย ดูเหมือนคนเมาอ่ะ <laughs> ท่าล้มแบบโอ้โห เอาหัวมุดดินเลยอะ ดู <laughs> โคตรหา แล้วก็อีกท่าทางหนึ่งนี่ตีตูดด้วย <laughs> ท่าเนี้ยโคตรปั่นโคตรกวนเนี่ยดูดิเหมือนเรียกมานี่เข้ามาเข้ามามาเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรปั่นเลยก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับท่าทางที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวต้องรอดูแผ่นหน้าว่าจะมีมาแบบไหนนี่เดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับผม